สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการคุมกำเนิดแบบยาฝังคุมกำเนิดกัน ไปดูกันเลย ยาฝังคุมกำเนิดเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก จะช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้เป็นเวลา สามถึงห้า ปี แล้วแต่ชนิดของยา ทุกคนรู้ไหมคะว่า ยาฝังคุมกำเนิดป้องกันการตั้งครรภ์ได้อย่างไร ยาฝังคุมกำเนิดประกอบด้วยฮอร์โมนโปรเจสติน บรรจุอยู่ในหลอดหรือแท่งขนาดเล็ก โดยหน้าที่หลักของฮอร์โมนโปรเจสติน จะค่อยๆปล่อยออกมาจากแท่งหรือหลอดเข้าสู่กระแสเลือด โดยทำให้ฟองไข่ไม่พัฒนาและไม่เกิดการตกไข่ เมื่อไม่เกิดการตกไข่ที่พร้อมปฏิสนธิกับเชื้ออสุจิ ก็จะไม่เกิดการตั้งครรภ์ได้นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้ว ฮอร์โมนโปรเจสตินที่ปล่อยออกมา ยังทำให้เมือกที่ปากมดลูกเหนียวข้น ซึ่งทำให้อสุจิผ่านเข้าไปยังมดลูกเพื่อปฏิสนธิกับไข่ได้ยาก เอ๊ะว่าแต่ยาคุมกำเนิดจะเริ่มออกฤทธิ์เมื่อใด หากฝังเอาไว้ในช่วง ห้า วันแรกของการมีประจำเดือน ยาฝังคุมกำเนิดสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ในทันที แต่หากฝังเอาไว้ในวันถัดไปหรือวันอื่นๆของรอบประจำเดือน จะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้หลังฝังยาคุมกำเนิด เจ็ด วันขึ้นไป วิธีการฝังยาคุมกำเนิดสามารถทำได้อย่างไร เราสามารถติดต่อขอรับบริการกับทางโรงพยาบาลที่สะดวกได้ทันที ซึ่งขั้นตอนในการฝังยาจะใช้เพียงเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น โดยจะใช้อุปกรณ์เฉพาะสำหรับฝัง เหมือนเป็นเข็มฉีดยา เพื่อดันหลอดยาฝังเข้าไปใต้ผิวหนัง ใช้เวลาฝังเฉลี่ยเพียง หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น เอ ถ้าเราฝังยาคุมกำเนิดเข้าไปแล้ว เมื่อใดที่เราควรนำยาฝังคุมกำเนิดออกกันนะ ยาฝังคุมกำเนิดจะมีอายุการใช้งาน สามถึงห้า ปี ซึ่งเมื่อครบกำหนดก็ควรนำเอาออก แล้วทำการฝังเข้าไปใหม่เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นั่นเองค่ะ พอเล่ามาถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนคงมีความรู้เกี่ยวกับยาคุมกำเนิดแบบฝังไม่มากก็น้อย แต่ว่ายาคุมกำเนิดแบบฝังก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย โดยเราจะบอกข้อดีของยาคุมกำเนิดแบบฝังก่อนนะคะ นั่นก็คือ สะดวกสบาย เมื่อไปรับการคุมกำเนิดวิธีนี้ สามารถคุมกำเนิดได้นาน สามถึงห้า ปี แล้วแต่ชนิดของยา ไม่ต้องรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดทุกวัน ลดโอกาสลืมกินยา ไม่มีผลข้างเคียงของฮอร์โมนเอสโตรเจน เช่น คลื่นไส้ อาเจียน และเป็นฝ้า เป็นวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูง ข้อเสียของยาคุมกำเนิดแบบฝัง พบมากที่สุดก็คือ ประจำเดือนมากระปิดกระปอย ไม่มีประจำเดือนหรือเกิดภาวะการขาดประจำเดือน อาจมีน้ำหนักตัวขึ้น ปวดแขนบริเวณที่ฝังแท่งยาคุมกำเนิด แผลที่ฝังยาเกิดการอักเสบหรือมีรอยแผลเป็น อารมณ์แปรปรวน ปวดหรือเจ็บเต้านม อาจเกิดภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ และมีโอกาสตั้งครรภ์นอกมดลูก หากเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นค่ะ พวกเราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยทำให้ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับการฝังยาคุมกำเนิดเพิ่มมากขึ้น และเป็นตัวประกอบช่วยในการตัดสินใจของทุกคนได้ แล้วพบกันใหม่นะคะ